อ่าสวัสดีครับน้องๆเห็นอะไรกันยังก็มาแล้วนะครับผมกับร้านค้าแห่งความมืดเออรอบนี้จัดหนักจัดเต็มครับผมมีทั้งชุดมีทั้งบัตรขั้นสูงโอเควันนี้พี่มิกจะมาจัดบัตรขั้นสูงนะครับน้องๆก็น่าจะเข้าแล้วแหละเวลานี้พี่มิกมาเร็วขนาดนี้ไอ้เฮ้ยนี่รับสิทธิพิเศษโอเคพี่มิกบังหรือเปล่าสิทธิพิเศษนะครับผมสิทธิพิเศษโอเคขอหยับนิดนึง อ่าขยับไปด้านซ้ายโอเคผมประมาณนี้โอเคครับผมจังหวะนี้มันเท่าไหร่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอได้ไหม ขอแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอผมอย่างอื่นอ่าไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กดเลยป่ะเพื่อไปการไม่เสียเวลาพี่มิกจะจัดเลยแล้วการไอ อ่าเราต้องกดหยุดด้วยใช่ไหม หยุดดิรออะไรเฮ้ย โอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขกับหัวหรือป่ะ หกสิบหกโอ้โหโคตรทุเรศเลยครับผมเกม Free Fire อย่างเงี้ยคือคนที่มันเติมบ่อยๆเนี่ยมันให้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้โหโคตรตอแตเลย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เกาหัวแป๊บ เอ้ยอ่ะโอเคครับผมไปดูร้านค้ากันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับผม มาเจ็บใจครับผมคนที่แบบขยันเติมเงินให้เกม Free Fire เลยมันให้น้อยจังเลย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เวอร์จัด โอเคเดี๋ยวขอดูของนิดนึงผมมีอะไรกันบ้างเฮ้ยสิทธิ์ขั้นสูงอยู่ไหนที่อยากได้ ฮะ อ่าไม่อยู่ตรงนี้เฮ้ยมีท่าด้วย อ่าฮ่าท่านี้ท่านี้ท่านี้เป็นท่าที่แรงมากครับผมแต่น่าจะมีกันหมดแล้วแหละ <laughs> เออแล้วก็มี skin ปืนนะผมชุดชุดเท่ๆมีชุดอะไรกันบ้างครับผม อ่าชุดผู้หญิงเออนี่ก็เหมือนจะเท่ครับผม อ่าจริงๆพี่มีต้องการแบบสิทธิ์ขั้นสูงครับผมน่าจะอยู่อีกหน้านึงครับผมชุดก็เฮ้ยชุดผู้หญิงมันมาอีกแล้วเหรอรู้สึกว่าคราวที่แล้วก็มานะชุดนี้ โอเคครับผมแล้วก็เอ้ยชุดนักบอลอืมนักบาสหรือนักบอลวะเนี่ยนักบาสครับผมนักบาสเออ อ่าถามว่าตรงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยผมอ่าชุดแรต้องซื้อประมาณห้าร้อยคุณจะได้เฮ้ยชุดผู้ชาย โอ้โหเฟี้ยวไม่เผาเลยเว้ยชุดผู้ชายผมจังหวะนี้ก็เออไม่มีลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าเพชรจาก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร โอ้ยจริงๆอยากได้บัตรขั้นสูงอ่ะมีลงทุนสิบเพชรดีกว่าไปสลับไปดูบัตรขั้นสูงนี้มีปะเนี่ย ไปสลับไปเลยเฮ้ยนี่ไงโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบสามเพชรนะครับผมจากสี่ร้อยห้าสิบเพชรอ่ะจริงๆตั้งใจมาจัดบัตรขั้นสูงก่อนนะ อ่าชุดผู้หญิงครับผมเออชุดผู้หญิงก็น่ารักนะครับผมมีทั้งชายทั้งหญิงครับผมเป็นชุด อาร์ ดับเบิลยู เออไม่ใช่สิ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอช นะครับผมเป็นการแข่งขันอันดุเดือดของเกม Free Fire เออแต่ทำชุดมาขายนะน่าจะทำมาแจก อ่ะชุดแจกก็มีนะผมชุดแจกก็เท่ไม่แพ้กันนะผมก็อ่า login มาไหนวันนี้นี่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยวันนี้มีการแข่งขันนะน้องๆอย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะของฟรีมากมายมหาศาลผมก็ดูหนึ่งแสนคนก็จะได้อะไรนะ ท่า ท่าอะไรนะเออน้องๆน่าจะรู้กันแล้วพี่มิคงไม่ต้องขึ้นเยอะนะครับผมตอนนี้ก็ขอจัดตรงนี้ก่อนแล้วกันอย่างอื่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง อ่าตัว อี โว นี่จริงๆก็น่าสนใจนะครับผมใครที่แบบชอบสะสมก็ผมไปเปิดอ่าในตู้ได้สบายๆ เอออย่างอื่นก็ประมาณเฮ้ยมีเสื้อเอสุด <laughs> สี่เก้าเก้ายังมาลดราคาอีกเหรอโทษทีนะน่าจะมีกันหมดแล้ว เออเหลือร้อยหกสิบเก้าเพชรอ่าพี่มิกลดแค่หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ก็พอแต่เลยอยากจะลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันลดไม่ถึงอะเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวพี่มิกขออ่าเติมเพชรนิดนิดนิดนึงนิดนึงอ่ะเติมเพชรตอนนี้นะครับผมใครเติมผ่านเว็บไซต์ผมเออเติมเกม ดอท คอม เดี๋ยวพี่มิกพาไปดูนิดนึงมันจะได้อ่าของฟรีด้วย อ่ะขอพาไปเติมเพชรแป๊บนึงนะน้องๆปึ้งอ่ะตรงนี้ผมเติมเพชรครั้งแรกผมรับของฟรีอันจริงๆพี่มิกไม่ได้เติมนานมากปกติไปเติมอีกที่นึงครับผมก็รอบนี้มาอุดหนุนเกมเขาหน่อย อ่ะก่อนที่เราจะเติมเพชรผมเรา login ตัวละครก่อนนิดนึงครับผมนี่ login เสร็จแล้วเราก็จะมีให้เลือกตรงนี้ อ่ะแต่เราก็ไปคำว่าเติมเพชรผม login เอาพี่มิก login ผ่าน Facebook ก็ผมก็น้องๆ login ผ่าน Facebook ได้เลยนะครับผมโอเคไปเติมไปไปเติมเกมกันดีกว่า อ่าเติมเกมครั้งแรกครับผมไปพี่มิกเติมผ่าน Shopee นะครับผมก็พี่มิกจะเติม อ่าร้อยห้าสิบบาทกับสิบบาทแล้วผมจะได้ห้าร้อยเพชร อ่าถามว่าเติมตรงนี้ได้อะไรก็พี่ห้าร้อยเพชร อ่าพี่มิกเติมห้าร้อยเพชรพี่มิกจะเอาท่าตรงนี้ด้วยครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูท่านิดนึงครับผมสำหรับท่าคนที่ยังไม่มีครับผมท่านี้ผมสามวันเท่านั้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้ท่า ถามว่าท่ามันเท่ขนาดไหนโอเคพี่มิกขอเติมเพชรก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่พาไปดูท่า อ่าท่า เฮ้ยเติมเพชรอยู่ในโอเคผมขอเติมเพชรเอาร้อยห้าสิบบาทก่อนละกันอาชำระเงิน สักครู่นะ อ่าใครขโมยแอป Shopee ไปไว้ไหนเนี่ย มาตอนนี้ขอเติมเงินแป๊บนึงนะครับผมเติมเงินต้องผ่านสแกนเออสแกนตอนนี้เติมเงินมาพร้อมแล้วผมอาจะเติมเนี่ยผมเออไปแล้วจังหวะนี้ร้อยห้าสิบบาท อาชำระเงินเลยมาโดยที่ไม่ต้องมองอะไรทั้งนั้น ต้องไปเร็วนิดนึงแล้วต้องเติมอีกสิบบาทด้วยโอเคทำรายการสำเร็จไปแล้วนะครับผมเอาไปอีกสิบบาทนะครับผมจังหวะนี้ อ่าพึงพอใจดีครับผม <laughs> โอเคขอเติมเงินตรงนี้อีกรอบนึงนะครับผม อือหือ เอา โอเคสแกนก่อน โอเคอีกสิบบาทผมก็จะเป็น อ่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรพอดีปะเนี่ยมาหนึ่งนะอ๋อได้ห้าร้อยเพชรนะผมโอเคเพชรตอนนี้พี่มิกเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้เพชรเข้าตัวมาเป็นที่เรียบเฮ้ยค่ามันเข้ามาเลยเหรอเอาจริงดิยังไม่ทันได้กดรับเลยนะเว้ย แค่เติมปุ๊บท่าเข้ามาแววนะผมจังหวะนี้เติมไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมน้องๆอ่าสำหรับท่านี้ก็อยู่เจ็ดวันมาตอนนี้ผ่านมาสองวันแล้วเหลืออีกห้าวันนะผมใครที่อยากได้ก็ไปเติมกันเด้อเติมแบบคุ้มค่าเลยก็เติมผ่าน Shopee ผมร้อยหกสิบบาทผมได้ห้าร้อยเพชรมา ซื้อของในร้านแบบยาวๆปะ เฮ้ยท่าเต็ม โอเคตอนนี้ได้ท่ามาแล้วเดี๋ยวพี่มิกเอาท่าไปใส่ให้ดูแล้วกันว่าผมมันมันเท่เฟี้ยวแค่ไหนครับผมเออ อ่าจริงๆมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ผมอ่าเมื่อกี้พี่มิกเติมไปแล้วท่ามันยังอยู่ปะเนี่ย top up เอาหายไปแล้วครับผมเออเติมปุ๊บหายปั๊บ อ่าท่ามันจะอยู่ตรงที่แบบร้านค้าผมร้านค้าแล้วก็เดี๋ยวขอไปใส่ท่าก่อนนะครับผมในท่าในท่าใหม่มาแล้วก็ใส่ให้มันเท่ครับผมเออท่าใหม่อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ อ่ะเป็นไงท่าหมัดไฟบะไลกันโอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเท่หน้าพี่มิกโอ้โหตีนมาดมเต็มหน้าเลยจริงดิโอเคผมเอาใหม่อีกรอบนึงเอาหน้าพี่มิกมาหลบตรงนู้นก่อน อ่าท่าใหม่บะไลกันนะผมเอ้ยหมัดไฟมาไลกันอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรตอนนี้พี่มิกมีหกร้อยสิบเพชรแล้วเดี๋ยวพี่มิกจะไปจัดของในร้านค้าแห่งความมืดก่อนเตอ โอเคไหนๆก็ได้มาแล้วผมเอาไปไทยท่าแทนท่านี้แล้วกันปะ อ่ะตอนนี้ มีอยู่หกร้อยสิบเพชรแล้วน้องๆอ่ะเพื่อที่เราไปการไม่เสียเวลาผมขอจัดของก่อนละกันผมเจ็ดวัน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาอ๋อนี่เจ้าวันนี้ผมไม่ใช่อะไรผมบัตรขั้นสูง <laughs> เรียบร้อยผมปลดพันธนาการผมทั้งสี่ คืออะไรบ้างปลดล็อกของรางวัลสุดพิเศษมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น เพชรเอ้ยโกสูงสุดรายวันเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเอ้ยอาจจะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยอีกเหรอโกโอ้โหแค่นี้ก็ใช้ไม่หมดแล้วชาตินี้ผมสี่ห้าแสนเพชรเอ้ยไม่ใช่สี่ห้าแสนโก ตาพิเศษโอเคผมก็ประมาณนี้ละกันผมไม่มีอะไรมากผมจะแชร์ให้โลกรู้หรือปะผมไม่ต้องขนาดนั้น โอเคตอนนี้พี่มิกได้นี่มาแล้วเฮ้ยแป๊บนึงอะทำไมเพชรเหลือเยอะจัง เหลือสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรเลยเหรอมาไม่รู้จะเอาอะไรดีผมสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรเฮ้ยซื้อชุดได้ด้วยเนี่ย อุ้ยแต่ชุดไม่เฟี้ยวเลยอะเอาจริงดี อ่ะอย่างอื่นมีอะไรให้น่าสนใจบ้างครับผมเฮ้ยโคตรถูกเลยอะหมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามเพชรเท่านั้นนะผมใครที่มันเติมก่อนหน้านี้สี่ร้อยห้าสิบเพชรนะผมขอแสดงความเสียใจด้วยผมมีเป็นคนใจใจร้อนเอ้ยไม่ใช่ใจช้าใจเย็นจัดเติมช้าก็ได้ของถูกก็อย่างเงี้ยแหละ โอเคอย่างอื่นก็อยากได้อะไรก็จัดครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อพี่มิกรู้สึกว่ามีเป็นสิบใบแล้วยังไม่ทันได้เปลี่ยนชื่อไปไหนเลยโอเคจังหวะนี้ผมเฮ้ยขอลองท่าใหม่หน่อยดีวะ ท่าใหม่เฮ้ยท่าไฟมาอะไรกันโว้โว้โว้อืม เออเท่จัดเท่จริงครับผมไว้โชว์สาวๆน่าจะกรี๊ดหน้าดูแล้วผมกรี๊ดกรี๊ดสลบ <laughs> โดนโดนลูกเท้าไฟมาอะไรกันเข้าไปอ่าเมื่อกี้นี้ผมติดขั้นสูงโอเคพิมพ์ขอพาไปดูนิดนึงเฮ้ยได้มาแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเป็นไงขั้นแค่ร้อยแปดสิบแปดเองเหรอ อ่าขั้นจะครบสองร้อยกว่าไปเนี่ยอ่ากดรับให้หมดเลยจังหวะนี้ พี่จะดูชุดใหม่ด้วยครับผมไม่ใช่อะไรผมตอนนี้ขอกดรับขั้นก่อนนะผมเฮ้อทำขั้นมาไม่เคยได้กดรับเลย อ่าไม่ใช่แล้วผมจะพี่มิกจะไปดูชุดสิทธิ์ขั้นสูงด้วยจังหวะนี้ผมไหนๆเราก็ได้มาแล้วก็เอาเอาให้มันคุ้มค่า โอเคหมดแล้วจังหวะนี้ อ่าขั้นเท่าไหร่แล้วเฮ้ยสองร้อยสี่สิบห้าขยับอย่างรวดเร็วน่าจะครบแล้วแหละ นั่นไงผมชุดผู้ชายชุดผู้หญิงโอเคตอนนี้รับมาให้หมดเลยแล้วการนี่คือคุ้มค่าแบบสุดๆเลยนะครับผมน้องๆ อ่ะตกลง ตกลง สุดยอดไปเลยเออชุดผู้หญิงน่ารักจ้าน่ารักจริงอ่ะเบิ่งเดี๋ยวค่อยเปิดเฮ้ย อ่ะมันยังไม่เปิดตอนนี้หรอก สุดยอดไปเลยเฮ้ยบอด อ่ะสวมใส่เลยก็ได้ผมสวมใส่ให้มันหายคันนี่อะไรต่อ ฮึ ระเบิดโอ้ยระเบิดโคตรเท่ระเบิดลูกเต๋าอ่ะตอนนี้พี่มิกปรับภาพลงไม่ใช่อะไรครับผมพี่มิกยังไม่อยากเปิดครับผมพี่มิกจะเก็บเป็นแคตตาล็อก อ่ะของบางอย่างเราไม่ได้ใช้เราไปเปิดมาทำไมครับผมเก็บไว้ดูเล่นโอ้ของมากมายมหาศาลเอาจริงดิ แป๊บนึง อ่ะโอเคตอนนี้น่าจะหมดแล้วผมอ่ะสิขั้นสูงก็ประมาณนี้ครับผมพี่มิกได้ชุดมาหมดแล้วถามว่าชุดเมื่อกี้นี้ทำไมพี่มิกไม่เปิดเหรอครับผมเออมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูอะไรนิดนึง อ่าชุดชุดที่ว่าผม <laughs> เจ็บ เก็บใส่แคตตาล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้อ่าซีซั่นที่เติมมาทั้งหมด <laughs> ไม่ไม่เคยได้เปิดมาใช้เลยผมเก็บไว้เป็นไว้ดูเล่นอ่าตอนนี้สี่สิบสี่ชุดเข้าไปแล้ว <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคคลิปนี้พี่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับใครที่มาใหม่นะครับผมยังไม่รู้จักพี่มิกนะครับผมจริงๆพี่มิกเป็นสตรีมเมอร์นะครับผมเออเมื่อกี้น้องๆน่าจะเห็นกันแวบๆแล้วบางคนสงสัยเอ้ยอะไรวะพี่มิกสิบวอเชิญเล่นคืออะไร อ่าเมื่อกี้นี้น้องๆเห็นกันไหมไม่เห็นพี่มิกย้อนให้ดูอีกรอบนึง อ่าตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่าคือจริงๆพี่มิก stream ครับผมสร้างห้องเล่นกับคนดูนะผมช่วงประมาณเย็นๆนะสำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่มิกก็มาเล่นกับพี่มิกได้โอเคเดี๋ยวพาไปดูที่หน้าช่องนิดนึง อ่าหน้าช่องอยู่ตรงไหนครับผมตรงนี้เลยนะครับผมช่องมิกตอนนี้คนติดตามหมื่นกว่าคนแล้วนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นกับพี่มิกนะครับผมมีห้องไฮไลท์ห้องอัดตัวห้อง sniper อ่ามีกิจกรรมเล่นกับน้องๆมากมายเลยนะครับผมก็ stream ทุกวันใครอยากเล่นกับพี่มิกก็มาเล่นกับพี่มิกได้ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะเล่นก็มา <laughs> โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆครับผมขอโทษน้องๆที่อ่าดูพี่มิกมาถึงจุดนี้ผมบูดมากเหลือเกินนะครับผมก็เหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรนะครับผมเอาไปทำอะไรดีผมรอกิจกรรมต่อไปดีกว่าเขาบอกว่าของแรของอะไรที่มันเจ๋งๆจะเข้ามาอีกอีกไม่นานนี้นะครับผมน้องๆโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมีของดีๆมาโชว์น้องๆอีกแน่นอนนะผมตอนนี้จะเติมเพชรอีก <laughs> เพชรน้อยจัดเดี๋ยวจะเอาสักหมื่นเพชรละกันนะผม <laughs> เฮ้ยหมื่นเพชรเอาจากไหนก็กิจกรรมนี้ไงครับผมเออบางคนสงสัยหมื่นเพชรพี่มิกจะไปเติมหรือไม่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 เติมหรอกครับผมนี่ อ่ากิจกรรมตามเพื่อนกลับมาน้องๆสำหรับใครที่ยังไม่ครบนะครับผมเออตอนนี้พี่มีครบแล้วไม่แจกใครแล้วไม่มีแล้วเหมือนกันตัวไก่ตัวไก่พี่มิกไม่ได้ออนมาสามสิบปีลืมรหัสหมดแล้ว <laughs> อันนี้น้องๆส่งให้ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่มิกจะมาเปิดแล้วกันนะผมตอนนี้มีสองรหัสแล้ว รหัสละสิบหกกล่องโอ้โหเยอะจัดเยอะจริงนะครับผมใครอยากดูว่าพี่มิกจะได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปผมพี่มิกกำลังทำคลิปอยู่โอเคไปแล้วบ๊ายบายคลิปนี้ไปแล้วจริงๆนานแล้วอืมเดี๋ยวคนจะดูจะบ่นหน่อยพี่มิกบ่นอะไรนักหนาวะบ๊ายบายแล้ว อ่ะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับน้องๆอ่ะสำหรับใครที่เติมเพชรเมื่อกี้นี้นะครับผมจากเว็บไซต์เติมเกม ดอท คอม นะครับผมอย่าลืมมากดรับของกันด้วยนะครับผมเออก็ไปที่ล็อกอินเมื่อกี้นี้ผมก็จะเนี่ยก็จะได้ของนะครับผมอ่าเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งหนึ่งในสามชิ้นนี้นะครับผมอ่าชุดนี้พี่มิกมีแล้วนะครับผมขอเอาเป็นไอวอลละกันมูลค่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสำหรับใครที่ยังไม่มีชุดก็เลือกชุดน่าจะคุ้มกว่านะครับผมมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่กระเป๋านี่คงไม่มีใครเอาหรอกมั้งสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเอามาทำไมครับผมมือเอาไอวอลละกันผมก็เลือกได้หนึ่งชิ้นนะผมจากสามชิ้นเอาโอเคไหนก็เลือกแล้วก็กดรับไปเลยผมยืนยันอ่ะแค่นี้ผมของก็น่าจะเข้าตัวแล้วหรือเปล่าอ่ะยืนยันดีรออะไร อ่ะพี่มิกเลือกเรียบร้อยแล้วขอเขาไปดูในตัวนิดนึงว่าของมายัง มายังไม่รู้เอาตรงนี้ออกไปชวบเฮ้ย อ้าวแล้วของอยู่ไหนครับผมจังหวะนี้ของ ของ อ่าน่าจะอยู่ในตัวอ่าอยู่ในนี้หรือเปล่าขอดูนิดนึงครับผมไอซ์วอล ไอวอลที่เลือกมา เอ้า ไอวอลอยู่ตรงระเบิด โอเค ไอวอลน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม ไอวอลโอเคมาแล้วจังหวะนี้ เอ้ย น่ารักสุดๆเลยนะผมสำหรับใครที่แบบ อยากได้ผมเติมแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะผมเติมครั้งแรกก็ผมก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับผมน้องๆ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ ขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบาย บูบู